สวัสดีครับ วันนี้ก็มี Foot Volume ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาแนะนำให้ดูกันนะครับ กับ Black Mountain Volume Pedal เห็นหน้าตาครั้งแรกก็อาจจะงงๆนะครับ แต่อยากให้นึกถึง volume ที่อยู่บนตัวกีตาร์ของเราหลักการมันเป็นแบบนั้นเลยครับ แต่อันนี้เขาจับมันอยู่บนเท้าแล้วก็ใช้วิธีสไลด์ขึ้นลงเอานะครับ ผมเห็นครั้งแรกเข้าใจคิดนะครับ ไม่คิดว่าจะมีทำมันในรูปแบบนี้ด้วยสำคัญคือตัวเล็กด้วยนะครับ ขนาดเท่าประมาณฝ่ามือเองไม่กินพื้นที่บอร์ดเรา เห็นว่าการทำงานจะมีอยู่ 2 โหมดด้วยกันนะครับ สังเกตจากสวิตช์ปรับซ้ายขวา ถ้าผมฟังไม่ผิดเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นเหมือนแบบ volume ปกตินะครับก็คือจาก0ถึง10แต่ถ้าผลักสวิตช์ไปฝั่งขวาเนี่ยหลักการทำงานมันจะคล้ายกับ volume ที่ตัวกีตาร์คือพอเราหมุนไปที่ตัวเลขน้อยๆใน range มันจะกว้างนะครับมันจะค่อยๆดังขึ้น แต่พอตัวเลขสูงๆเนี่ย range มันจะแคบลง ใครที่เล่นเทคนิค volume ที่ตัวกีตาร์บ่อยๆเนี่ยผมว่าอาจจะชอบนะครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเวลาใช้งานจริงมันจะ work แค่ไหน สังเกตจากคลิปการใช้งานของช่องผู้ผลิตเนี่ยระยะการเปิดสุดกับปิดสุดเนี่ยผมว่ามันกว้างอยู่เหมือนกันนะ เกิดยืนเล่นอยู่แล้วทรงตัวไม่ดีเนี่ยอาจจะล้มได้เลยนะครับ แต่ถ้านั่งเล่นอยู่กับที่เนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะสำหรับค่าตัวเห็นหน้าเว็บก็ราวๆ7,000นะครับ ถ้าสั่งเข้ามารวมภาษีอะไรเบ็ดเสร็จแล้วผมว่าก็ไม่น่าเกิน 8,000